ช่วยกันปิดตาหรือว่ายังไง
เอาจริงหรือจะปิดตา
มีหมอนไหมคะ มีหมอนให้พวกเราจิกไหมคะ
เออเบาะโซฟาห้ามทำอันตรายนะคะ
อาจจะขาดได้เพราะนิ้วเราอาจจะจิก
ใช่ไม่พวกเราจะแบบ
สรุปออกมาพวกเรามีรอยเล็บหรือไม่มีแผล
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอยากจะให้แฟนๆได้รับรู้ถึงอะไรบ้างสำหรับงานในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ อยากให้แฟนๆรู้ถึงความตั้งใจของพวกเรามากๆ แล้วก็ความตื่นเต้นของพวกเราที่อยากจะมาโชว์ทุกคนกับโชว์พิเศษของเรา
ใช่ค่ะก็วันนี้ถือว่าเป็นแบบเลิกษ์ดีเนาะในการที่แบบว่าเราได้เปิดเรื่องซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone ไปกับทุกคนเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะมาสร้างความทรงจำที่มันแบบ memorable ไปด้วยกันค่ะกับวันนี้
แล้ว EP แรกไปแล้วงั้นเชิญชวนเลยค่ะ EP สองมันจะแบบ feel ประมาณไหนยังไงอีกบ้าง
EP 2 มันก็จะมีความเข้มข้นขึ้นอีกเลเวลหนึ่งเลยค่ะ ซึ่ง EP 2 เป็นซีนที่น่ารักมากๆ มีหลายซีนที่น่ารักมาก
อืมใช่ EP สองจะมีความแบบว่างอนงอนอะไรอย่างงี้กันเนาะ
เฮ้ยแต่จริงๆ EP 2 อ่ะ เจน เจนชอบมาก
อือหือ
ในฐานะที่เป็นตัวละครเจน
หมายถึงหมิวหรือเจน
เจน
เจนโอเค
เจนชอบมากค่ะ เพราะมันมีซีนน่ารักที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย นี่มันเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนี่นา
หมายถึงเราอะคิดไม่ซื่อ
เอาเหรอ ค่ะ ตามนั้นค่ะ
อ่ะอันนี้ สำหรับ EP สองเนาะให้เราติดตาม
ใช่
ใช่ใช่
กัน กิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างมีพูดคุยมีได้นั่งดูตอนแรกแล้วมีเล่นเกมนิดๆหน่อยๆด้วยใช่ไหมคะร้องเพลงมีโชว์พิเศษเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวมีโชว์พิเศษจากมาเอ่อเดี๋ยวมีโชว์พิเศษจากพวกเราด้วยค่ะก็
เปิดมาก็เป็นโชว์พิเศษพวกเราเลยค่ะ
อืม
ยังไม่ทันเริ่มก็คือ
อืมพิเศษมากเพราะว่าเราจะโชว์ร้องเพลงประกอบซีรีส์ของเราที่เราร้องเอง
ใช่แต่ว่าไม่บอกแล้วกันว่าเพลงไหน
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าทั้งคู่มีมีคนละเพลงเนาะที่เหมือนแบบว่าถ่ายทอดจากมุมมองตัวละครทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกเพลงไหนมาร้อง
อุ้ยแต่ว่าตอนที่ข่าวนี้ออกน่าจะออนน่าจะเสร็จงานไปแล้วปะเราก็สามารถบอกได้
ของพี่ๆบางคนไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะมีไลฟ์ไหม?